ไปแต่ลุงไปได้แล้วแต่ก่อนที่ลุงจะไปผมขอกระชากหัวลุงได้ไหม ลุงโอ้แกถือเข็มแบบนี้แล้วจิ้มฉันช้ำเจ็บจริงนะเว้ยโอ้ยกูบอกว่ากูเจ็บยังไงเราจังหวะนี้แหละรถแลมโบกินี่ชนแม่ม เสียวสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ก็กลับมาในเกม I am Security นะครับซึ่งก็บอกเลยว่าผมมีหน้าที่ในการตรวจตรานะครับนะสำหรับคนที่จะเข้าผับแห่งนี้ว่าติ๊กถูกหรือติ๊กผิด ติ๊กถูก ติ๊กผิด ติ๊กถูก ติ๊กผิด นี่ติดทั้งสองอันแม่งเลยดูดิมันจะไปยังไง ฉันขอเข้าดีกว่างั้นอ้าวอะไรวะเนี่ยเอาล่ะคนต่อไปเข้ามาเลยครับ สูบซิการ์มาเลยเออคุณผู้ชายครับโทษทีนะครับนะในกฎของผับเราในวันนี้คือห้ามเอาซิการ์เข้าไป
แต่ฉันมารอบที่แล้วยังเข้าได้อยู่เลยนะ
แต่รอบนี้มันไม่ได้ไงเรา
กูจะเอาเข้า
ไม่
อะไรของแกวะเนี่ยฮะ
เฮ้ยอ่ะกูสูบแทนแม่ง อืมจะว่าไปซิการ์นี่รสชาติก็ดีเหมือนกันนะพี่แต่ผมไม่ให้เข้าอ่ะพี่นี่แน่
โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ปะโถยปะโถอะไรวะเนี่ยไอ้ผับเฮงซวย
อ่ะแล้วต่อมาเฮ้ยกูเจออะไรเนี่ยเฮ้ยอีกาเหรอมึงเป็นอีกาปะเนี่ยนะถอดออกมาดูดิ ออกมาเจ้าอีกานี่เป็นผู้หญิงใช่ไหม ดูซิเธอพกอะไรมาเดี๋ยวก่อนนะเหมือนเห็นอะไรสักอย่างมาเดี๋ยวก่อนเหมือนมีอะไรสักอย่างติดตัวเธอมาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยฮะคุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงเป็นถั่วงอกหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่คุณผู้หญิงเป็นเนื้องอกหรือเปล่าเนี่ยในทางเอ็กซเรย์ผมเห็นคุณผู้หญิงมีอะไรงอกๆมาที่ท้องนะคุณผู้หญิงผมขอเอ่อเช็คหน่อยละกันอันนี้เลยเอา คนบ้าอะไรแม่งพกแฮมเบอร์เกอร์ติดตัวมาวะคุณผู้หญิงครับมันเอาแฮมเบอร์เกอร์เข้าไปข้างในร้านไม่ได้นะคุณผู้หญิงเอามานี่ อ่ะ โอ้ทำอะไรเนี่ยโอ้โอ้ โอเคคุณผู้หญิงผมขอโทษผมแค่จะเอาแฮมเบอร์เกอร์ของคุณผู้หญิงนะแป๊บหนึ่งนะกูจะหยิบกูจะ
เฮ้ยเธอเธอต่างต้องตัวฉันฉันจะไปฟ้องตำรวจ
โอเคคุณผู้หญิงนั้นผมขอโทษอ่ะผมให้ผ่านไปเลยนี่นี่ก่อนที่จะไปดิกูปลุกตรวจในหน้าแม่งเลยไปก็ไป
โอ้อะไรมันเนี่ยเฮ้ยไอ้ผับเฮงซวยแต่กูก็จะเข้าอยู่ดี
โชคดีนะครับอย่าไปฟ้องตำรวจล่ะแล้วต่อมากูเจอกับมนุษย์อวกาศหรือไงปะเนี่ยมนุษย์อวกาศเจอกับ เอ เค บะ
อะไรเนี่ยฉันมาเที่ยวผับฉันแต่งในธีมอวกาศก็ผิดเหรอ
ไม่ผิดหรอกเจ๊แต่ผมขอทดสอบดูหน่อยนะถ้าสมมติเจ๊โดนยิงจะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยกูยิงเจ๊ไม่เข้าเจ๊กันเจ๊ถอดมาให้ผมยิงเถอะนี่แหละไปเจ๊ค่อยๆกระดึ๊บไปกระดึ๊บไป
โอ้ยช่วยด้วย
เดี๋ยวก่อนนะถ้าสมมติผมยิงให้มันไปอยู่ตรงนู้นล่ะแบบว่าให้รถชนจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะนี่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 อ้าวเฮ้ยมันเดินหนีก่อนเจ๊เดี๋ยวก่อนอ่ะเอาไว้หมอนี่แหละ
โอ้สวัสดีครับ
นี่หวัดดีกับผีมึงดิไอ้มึงเดี๋ยวไปโอ้ เอ้ยมันขวางผู้หญิงที่ยังยืนอยู่อ่ะอ้าวไม่ใช่ผู้หญิงนี่หว่า
หวัดดีฮ่อหวัดดี
เดี๋ยวกูเปลี่ยนใจแล้วกูไม่เอาไอ้หมอนี่แล้วแต่กูจะเอาไอ้หมอนี่แทน
หวัดดีฮ่าฉันมาเที่ยวผับครั้งแรกค่ะ
นี่เที่ยวผับครั้งแรกเหรอมึงไปให้โดนรถชนเลยไปไปไป
โอ้อะไรเนี่ยโอ้
ไปอ่ะแล้วต่อมาไอ้หมอดิมึงอ้าปากมา
อะไร
นี่กินขี้นกกูไปซะ
แกตายฉันจะต่อยหน้าแกแต่
โอ๊ยนี่โอ๊ยมันต่อยหน้ากูมันต่อยหน้ากูจิบี้เอาล่ะตากูต่อยหน้ามึงมั้งมาดิ นี่เนี่ยแล้วจากนั้นผมก็ขอรูปหน้าพี่เดี๋ยวนะพี่นะขอรูปหน้ารูปหน้า
โอ้อะไรเนี่ยโอ้ยหน้าฉันบวมหมดแล้วพวกแกเลย
ผมแค่อยากจะทดสอบอาวุธผมนะเพราะว่าอาวุธชิ้นนี้รู้ไหมมันสามารถทำอะไรได้พี่
มันทำอะไรได้
มันสามารถทำให้หน้าพี่ของพี่นั้นปกติได้ดูดิปั๊บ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 
โอ้หน้าฉันกลับมาปกติแล้วสุดยอดจริงๆ
แต่พี่ยังเข้าไม่ได้นะเพราะตัวพี่เปื้อนไปด้วยขี้
ฉันเพิ่งขี้แตกมานะ
โอเคเดี๋ยวผมช่วยล้างขี้ให้อ่ะโอเคเรียบร้อยพี่ส่วนยาเนี่ยห้ามเอาไปนะพี่นะ
อืมไอ้บ้าเอ้ย
เอาพี่เป็นอะไรเนี่ยตัวอ่อนอ่ะ
โอ้ใช่แล้วฉันตัวอ่อน
กูเล่นอะไรเนี่ยพี่มึงเอายามาเดี๋ยวนี้เลยเอายามากูจะเอายาจากมึงไอ้เออจะปักเอา อะไรเนี่ยเอาอ่ะลุงขายหน่อย
โอ้ยมึงเอากางเกงกูไปขายทำไมเนี่ย
โทษทีพี่ผมแค่จะเอายาที่อยู่ในกระเป๋าพี่อะยามันอยู่ไหนเนี่ยอะ
โอ้มึงถอดเสื้อกูทำไมเนี่ยกูหนาวนะเว้ย
อ่ะลุงขาย
มึงเอาไปขายต่อหน้าต่อตากูเลยนะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวก่อน
แกจะทำอะไรอีกเนี่ย
ดึงเสื้อกล้ามพี่มายังไงแล้ว <laughs> อ่ะขาย
โอ้ตอนนี้ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว
อ่ะพี่ผมคิดว่าพี่สะอาดแล้วพี่ไม่ต้องล้างแล้วไปพี่เข้าได้เลยไป
โอ้ขอบใจมากโอ้แต่ฉันคงหนาวน่าดูโอ้โห
เฮ้ยพี่ขี้ติดตัวพี่อยู่เลยพี่พี่ พี่ แล้วต่อมาพี่โอ้โหแต่งตัวดูดีนะพี่นะอ่าแต่ในกฎนี้คือเขาบอกว่าห้ามเมาแล้วก็ห้ามแต่งตัวสกปรกซึ่งดูแล้วพี่แต่งตัวปกตินะเนี่ยฮะพี่ดูดีไหนดูแว่นดิอ่ะเจ๊ สองอ่าพี่ดูดีพี่ดูดีเลยเพราะฉะนั้นผมขอตรวจแอลกอฮอล์หน่อยนะพี่นะอ้าปากอืมอืมเป็นไงอ่ะเป็นไงเฮ้ยอาจารย์อ่ะ พี่
ว่าไงครับ
ทำไมพี่ดูเหมือนไม่ใช่คนดื่มแต่ทำไมมันขึ้นว่าพี่ดื่มเนี่ยแป๊บนึงนะพี่ผมขอดูตาพี่ก่อนมันยังไงวะโอ้โหตาแดงชัดเจนอ่าผมขอโทษด้วยนะพี่แต่พี่เข้าไม่ได้อ่ะ
ทำไมล่ะ
พี่ดื่มอ่ะโทษทีพี่
มันไม่มีทางเลยหรอฉันมาต้องไกลด้วย
อืมแป๊บนึงนะอืมแป๊บนึงนะพี่นะอ่าอ๋อคิดออกแล้วงั้นพี่ล้างแอลกอฮอล์ตรงปากพี่แล้วกันนะโอเคไหมอาปากพี่อาปากอ๋อ โอเคอ่าล้างปากอ่าล้างแอลกอฮอล์จากปากเลยพี่นะอ่ะพี่ลองตรวจอีกรอบหนึ่งเป็นไงเป็นไงอ่ะอึ๊บเอ้าพี่ทำไมมันยังไม่ผ่านวะเนี่ยสงสัยแอลกอฮอล์ในเลือดพี่มันเยอะเกินไปงั้นผมจะงั้นผมจะเอานี่แล้วกันพี่
โอ้เดี๋ยวจะทำอะไรจะช็อตฉันเหรอ
ใช่พี่พี่จะได้ดูเหมือนคนบ้าไงแล้วพี่จะได้เข้าได้ไง
หมายความว่ายังไงวะ
โอ้ย กูจะไม่พร้อมเลย ออ โทษทีพี่เอาล่ะผมว่าพี่ไปได้แล้ว
โอ้จริงเหรอฉันไปได้แล้วเหรอแค่ช็อตแค่นี้ก็ไปได้แล้วเหรอ
ใช่พี่มา shake hand กันหน่อยนี่เรามา shake hand กันนะพี่นะ
อืมโอเคได้เลย
อ่ะพี่ผ่านแล้ว
โอ้ขอบใจมากโอ้แกเป็นการที่ดี
ลองไม่ปล่อยมือมันดูดิเป็นไงเนี่ย
มึงไม่ปล่อยกูหรอ เฉยอะไรวะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยถ้าสมมติกูจับตัวมันสองข้างล่ะจะเกิดอะไรขึ้นวะ
มันจะไปไหมเนี่ยผมให้มันผ่านแล้วนะดูดิมันจะไปได้ปะอาจจะเอาเอ้ย เอาเอ้ย
โอ้หมวกฉันฉันลืมหมวกฉัน
เฮ้ยอ้าวหายไปเลยเอ้ยไอ้ตะลุงนี่เฮ้ยพี่ถืออาวุธ
ทำไมถือแล้วจะทำไม
พี่ถือเข้าไปไม่ได้นะพี่นะเก็บดิจะเก็บอ่ะ
มึงถอดกางเกงกูทำไมเนี่ย
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับแต่พี่ห้ามเอานี่ไปพี่มันเอาไปไม่ได้เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นผมจะให้นี่สนับมือพี่แทน
โอ้โอเคเจ๋งเลย
ไม่แต่ผมไม่ได้ให้พี่หรอก
หมายความว่ายังไง
ผมจะให้สนับมือด้วยหมัดของผมเองต่างหาก
โอ้ฟันฟันเขาจะแอะโอ้ไอ้บ้าเว้ยตัวฉันฟันหลอหมดแล้วเฮ้ยแกจะรักษาฉันยังไงเนี่ย
ไม่รักษาแต่จะตบต่อ
นี่แหละอ๋อมึงพอจะยังมึงพอจะยัง
ท่านผู้ชมดูพลังนวดของผม
อ๋อตัวฉันบวมหมดแล้วหน้าของฉันมันบวมหมดแล้วฉันไม่มีหน้าไปเจอสาวที่ฉันนัดเลยครั้งแรกแล้วเซ็งหมดเลย
ผมเข้าใจว่าในยุคนี้การมีความรักมันยากนะพี่นะเพราะฉะนั้นผมจะแก้ปัญหาด้วยการอ่ะให้พี่ใส่หน้ากากนี่ละกันอ่ะ
โอ้โอเคมันก็ดีขึ้นแต่มันดูน่ากลัวเดทแรกกูจะให้กูใส่หน้ากากอีกาอย่างนี้ออกไปเจอผู้หญิงเนี่ย
เฮ้ยโอเคไม่ได้นี่ไหมพี่นกพิราบเอามา
เอาไมกูทำไมเนี่ยเดี๋ยวกูก็ติดเชื้อโรคจากมันหรอกไอ้คุยไอ้หมอนี่มันดูถูกฉันมันบอกว่าฉันไม่เชื้อโรค
เฮ้ยอย่าไปฟังมันแกไม่เคยมีเชื้อโรคสำหรับฉันแกเป็นเพื่อนรักฉันแกยิงใส่มันเลย
โอ้จริงเหรอไอ้ข่อยหมายความว่ายังไงมันจะทำอะไรฉันพลังขี้มหาปลัย โอเคไอ้ข่อยขี้ฉันหมดตัวแล้ว
โอเคคุณลุงผมเอาจริงแล้วผมจะช่วยคุณลุงนะอ่ะเอาไปไปแต่ลุงไปได้แล้วแต่ก่อนที่ลุงจะไปผมขอกระชากหัวลุงได้ไหมนี่จับหัวมันแวะดูที่ลุงมันจะไปได้ไหมมันเนี่ย ลุงลุงทำไมลุงเป็นไมเคิลแจ็คสันเดิน ลุงลุงตะกี้แกเห็นไหมตะกี้แกเห็นลุงคนตะกี้ไหม
เห็นไรอ่ะไม่เห็นเว้ย
โอเคแล้วต่อมาเรามาลองอาวุธใหม่กันดีกว่าในที่นี้เรามีอันนี้ด้วยว่ะมันคือวูดูเหรอไอ้ตุ๊กตานี่มันยังไงวะมันทำอะไรได้เนี่ย
โอ้เจ้าหน้าที่ผมรู้สึกคันๆ
อะไรนะครับ
ผมรู้สึกคันๆผมคันตรงท้องตะกี้ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
คันอะไรอ่ะ หรือว่าเกี่ยวกับนี่
หืม
ฮะ เออหรือว่ามันต้องใช้กับพี่วะอันนี้คืออะไรเข็มเหรอ
แกจะทำอะไรเนี่ยแกจะให้ฉันเข้าผับไปเนี่ย
แป๊บนึงนะพี่นะ
เอ้ยโอ๊ยโอ๊ยฉันรู้สึกเอ้ยฉันรู้สึกเจ็บแปลกๆว่ะ
จิ้ม
โอ๊ยโอ๊ยกูเจ็บนะเว้ย
เอ้าเฮ้ยไอของนี่มันใช้ได้ด้วยเหรอ
โอ้ฉันว่าไอ้นี่มันแปลกๆนะเนี่ยโอ้แกถือเข็มแบบนี้แล้วจิ้มฉันฉันเจ็บจริงนะเว้ยโอ๊ยกูบอกว่ากูเจ็บยังไงเรา อ้อหัวฉันไอ้บ้าเอ้ย
พี่ไม่อยากจะเชื่อเลยพี่สิ่งนี้มันเกิดขึ้นจริงหรือไงมันเป็นเวทมนต์หรือไง
แกแกแกทำฉันเจ็บมาต่อยมวยกันมามาต่อยมวยกัน
งั้นลอง
อ้าอุ้ยตามันแดงจริงเว้ยเฮ้ย
พี่ผมขอโทษนะพี่อะไปพี่พี่ผ่านไปเถอะนะพี่ผ่านไปเถอะแต่ระหว่างที่พี่กำลังจะไปผมก็จะ
อู้จ่อยอะ
พี่คงไม่ได้ไปหรอกนะพี่นะจับแขนพี่เขาไว้นะครับดูดิพี่เขาจะไปยังไงลองให้มันไปทั้งสองคนพร้อมกันดูดิจะเกิดอะไรขึ้นมานี่เจ๊มานี่อ้าวเฮ้ยอ้าวพี่เขาหายไปไหนวะเฮ้ยเจ๊เดี๋ยวก่อนเจ๊เจ๊ อ้าวแล้วต่อมานี่คืออะไรสเปรย์เหรออ่ะลองซื้อดูดิฮึบอ่ะอ้าวตังหมดแกมีอะไรจะมาแลกเปลี่ยนกับฉันไหมแกอยากเข้าไหม
มันเกี่ยวอะไรกันมามาแลกเปลี่ยนอะไรแกมีหน้าที่ตัวก็ตัวไปดิวะ
พูดมากว่ะเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยจะทำอะไรกับลูกเลี้ยงของฉัน
ฉันจะให้โดนขี้จิบบี้แบบไม่ยั้ง
นี่เฮ้ยลูกลูกของฉัน
พ่อครับช่วยผมด้วยครับพ่อช่วยผมด้วยครับ
โอ้แกแกแกพอก่อนแกพอก่อนแกจะให้ฉันทำอะไร
ผมขอเสื้อพี่นะ กระโปรงนี่ไงดึงแม่งแล้วพี่ถืออะไรอ่ะมือพี่อ่ะไหนดูดิถืออะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรโอ้ปลาเหรอ
เฮ้ยฉันเพิ่งตกปลาได้เพื่อน
งั้นผมขอนะพี่นะนะผมขอนะโอ้โหปลาทองมันเหมือนไอ้ปลาข่อยไอ้พวกที่มันที่มันพูดว่า
พง
พี่พี่ดูไอ้ตัวนี้ดิคุ้นๆไหม
โอ้นี่มันปลาในกบอ่างน้ำที่คุณยายเลี้ยงนี่นาพงไอ้คอยดูมันพูดกับฉันด้วย
มันพูดว่าอะไร
พงเฮ้ยแกพอใจหรือยังเนี่ยฮะ
โอเคพอใจแล้วพี่เอาล่ะต่อมาอาวุธเหมือนเดิมทิ่มหัวมันดูดิ
อ้ออีอ้ออ้อโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูหน้ามันบวมดิ หน้ามันบวมจริงอ๋อทำไมมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันอุ้ยจมูกเบี้ยวเลยอ่ะ
ผมขอโทษนะคุณลุงคุณลุงผมขอโทษคุณลุงอ่าอ่าเอาปลาไปเป็นเป็นเป็นค่าตอบแทนพี่เดี๋ยวผมรักษาหน้าลุงให้นี่นี่นี่เราดีกันนะลุงนะโอเคลุงไปเลยลุงลุงแล้วก็เอาปลาคืนด้วยลุงลุงเอาปลากูคืนมาลุงลุงอ่ะ ไอ้ลุงปลากู
พุ่งพุ่งพุ่งอุ้ยข่อยเพื่อนเราไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยกูเสียดายว่ะอ่ะแล้วต่อมามีอะไรใหม่ๆอีกมั่งเนี่ยอ่ะกล้วยเหรอลองซื้อกล้วยดูดิไหนลองวางดูดิจะเป็นยังไงวะอ่ะระวังลื่นกล้วยนะครับคุณผู้หญิงระวังลื่นว่าจะอ่ะ เฮ้ยแม่งลื่นจริงว่ะเฮ้ยช่วงนี้ผมก็กำลังจนน่ะถ้าคุณอยากเข้าพาผมขอนาฬิกานะโอ้โหสมาร์ทวอทด้วยอะขายเออแล้วก็แหวนอะขาย อ่าแล้วก็เออ
พี่จะเอาของผมด้วยเหรอครับพี่
อ่า
จะเอาจริงๆเหรอครับพี่
อืมโอเคฉันขอโทษโอเคครับพี่ขอบคุณมากครับนี่กระชากแม่งเลย
เออพี่เข้าใจดีเหมือนกันนะเนี่ยเออกางเกงฉันเอ้ากางเกงฉันหายไปไหนเนี่ยเอ้าเฮ้ยกางเกงเอ้ามันเอาไปตอนไหนเนี่ยไอ้การเนี่ย
อ่ะแล้วต่อมาอันนี้คืออะไรวะกูสงสัยมานานแล้วคืออะไรเนี่ยคืออะไร เฮ้ยมันคือวิปครีมว่ะ
โอ้ยฉันอยากกินบ้างเอ้ยฉันกินบ้างดิ
อ่ะอ่ะอาปากอาปากเจ๊อาปาก
อร่อยมากเลยโอ้มันแซ่บจริงๆเลยนะเนี่ยผับที่นี่ดีจริงๆเลยก่อนจะไปเมาเป็นได้กินวิปครีมแบบไม่จำกัด
เอาล่ะท่านผู้ชมต่อมานะครับนะผมจะลองยิงไอ้หมอนที่ดูดิเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะไปปาดคอใครวะเนี่ยนี่โอเคเอาละไหลไปไหลไปแล้วจากนั้นมันก็จะโดนรถชนนะครับนะดูดิจะเป็นยังไงถ้ามันยืนขึ้นมามาแล้วมาแล้วรถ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 อุ้ยอะไรเนี่ยว้า
อะไรวะขอใหม่อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งนี่จังหวะนี้แหละรถแลมโบกินี่ชนแม่มเลยโอ้ อ้าวยังอยู่ที่เดิมชูมือขึ้นมาไฮไฟเห็นด้วยใช่ไหมแท็กเย่ เย่ โอเคไปละกูจบละแค่นี้แหละ